รู้ไหมครับว่า นครพิงค์ไม่ใช่แค่ชื่อเก่าของเมืองเชียงใหม่ แต่คือหัวใจที่เชื่อมโยงเมืองนี้กับแม่น้ำปิง น้ำที่ไหลผ่านมาตั้งแต่สมัยล้านนา มายาวนานกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปีแล้วครับ พญามังรายคือผู้ก่อตั้งอาณาจักรล้านนา ที่รวบรวมแคว้นและเมืองต่างๆ ภาคเหนือ รวมกันจนสถาปนาเวียงเชียงใหม่ที่ริมแม่น้ำปิงเป็นเมืองหลวงครับ พญามังรายเริ่มจากแคว้นโยนก ขยายอำนาจรวบรวมแคว้นริมน้ำต่างๆ อย่างน้ำแม่กกและแม่อิง แล้วต่อยอดไปยังหริภุญชัย และแขลงนคร เพื่อสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์การปกครอง จึงย้ายศูนย์กลางมาที่เชียงใหม่ครับ ท่านยังเน้นการผูกไมตรีกับเมืองใกล้เคียง เช่น เมืองพะเยา เพื่อขยายอำนาจโดยไม่ต้องใช้สงคราม สร้างล้านนาที่ยั่งยืนยิ่งขึ้น ชื่อนครพิงค์จึงไม่เพียงสะท้อนความสัมพันธ์กับแม่น้ำปิง แต่ยังแสดงยุทธศาสตร์ด้านการคมนาคม เกษตร และความมั่นคงของเมือง ตั้งแต่สมัยโบราณครับ นครพิงค์นั้นมีเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่ชวนหลงไหลในความเป็นไทยแท้จริง เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ